ครับสืบเนื่องจาก คลิปจปวิชาชีพจบใหม่ควรจะเริ่มต้นในโรงงานอย่างไรดีที่ผมได้นำเสนอออกไปแล้วนะครับ ก็มีเพื่อนๆสมาชิกสอบถามมาเพิ่มเติมว่า แล้วถ้าจบใหม่ยังไม่มีประสบการณ์เลย ไม่เคยฝึกงานเลย จบจปวิชาชีพมาเนี่ยจะมาเริ่มงานก่อสร้างยังไงดี ก็ในมุมมองของจปเทคนิคอย่างผมนะครับ ตอนผมที่ไปอบรมเป็นจปเทคนิคจบมาใหม่ๆเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะมาเริ่มงานยังไงดี ก็มาลองผิดลองถูกในสถานประกอบการเหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนผมมาใหม่ๆเนี่ยก็ไม่ได้มีใครแนะนำอะไรเลยนะ ไม่รู้เกี่ยวกับระบบ ไม่รู้เกี่ยวกับแผน ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่อง safety ใดๆเลย นอกจากความรู้ที่ได้รับอบรมจากการอบรมเป็นจปเทคนิคมา ก็ไม่เล่าถึงแล้วกันเนาะในคลิปนี้ว่าที่ผ่านมา สมบุกสมบันมายังไงผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย ก็คงจะให้ทริคละกันนะครับว่าการจบจปวิชาชีพจบใหม่เนี่ยจะมาเริ่มงานก่อสร้างยังไงดีนะครับ ก็คงจะแนะนำเหมือนกับจปวิชาชีพในโรงงานนะครับว่าคือถ้าเข้ามาในสายงานก่อสร้างเนี่ยถ้ามีพี่ๆที่ทำงานเก่าหรือว่าจปคนเก่า หรือว่ามีหน่วยงานความปลอดภัย มีแผนกความปลอดภัยอยู่แล้ว ก็เรียนรู้จากระบบงานเก่า เรียนรู้จากคนเก่าที่เขาอยู่เดิมอยู่แล้วนะครับ ว่าเขาทำอะไรยังไงนะ มีวิธีการทำเอกสารยังไงนะครับ แล้วก็เรียนรู้ระบบนะครับ ในระบบก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายเนาะกฎหมายเรื่องของระเบียบปฏิบัติ เรื่องของ procedure เรื่องของแผนปฏิบัติต่างๆนะครับ แล้วก็พอเรามีแผนปฏิบัติเนี่ยเราก็ปฏิบัติตามแผน ซึ่งการปฏิบัติตามแผนเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องสนุกนะครับ เพราะว่าแผนการปฏิบัติเนี่ยมันก็จะมี safety activity ต่างๆ กิจกรรมความปลอดภัยต่างๆ การ อบรม การประชุม การ meeting การ observe หน้างาน การทำ safety patrol การสื่อสารด้านความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ ศาสตร์อื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ศาสตร์อื่นที่เกี่ยวข้องคืออะไร ศาสตร์อื่นที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นเรื่องของจิตวิทยานะครับ เรื่องของการสื่อสาร เรื่องของมนุษยสัมพันธ์ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งที่วิชาชีพจปอย่างเราเนี่ยต้องศึกษาเรียนรู้กับมัน เพราะศาสตร์เหล่านี้จะเกี่ยวข้องกับงานด้านความปลอดภัยทั้งหมดเลย ถ้าไม่มีคนเก่า ถ้าไม่มีหน่วยงานความปลอดภัย ถ้าไม่มีความแผนกความปลอดภัย เราเข้าไปปุ๊บ เราไปเป็นจปคนเดียวในโรงงานเลยเนี่ย จะเริ่มยังไง อันนี้ก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ ก็คงจะต้องไปดูบริบทองค์กรก่อนว่าโรงงานนั้นทำอะไรนะครับ แล้วก็ไปศึกษากฎหมายที่เกี่ยวข้องว่ามีกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างนะครับ แน่นอนแหละพรบความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานปี 2554 นะ แล้วก็กฎหมายลูกของพรบมีกฎกระทรวงมีประกาศอะไรที่เกี่ยวข้องนะครับ เราเอามา list ไว้ก่อน เอามา list ไว้ก่อน แล้วก็ลอง ทำแผนงานขึ้นมานะส่วนไอ้เรื่องแผนงานเนี่ยตัวอย่างเนี่ยก็ไปหาตามเว็บไซต์ หรือตามกลุ่มตามคลับของ safety ต่างๆนะครับก็จะมีพี่ๆจปรุ่นเก่าเขาแนะนำมาให้ไว้อยู่เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็สิ่งที่อยากจะแนะนำจปน้องๆจบใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นระดับใดก็แล้วแต่นะครับตอนนี้เรามีกลุ่มมีชมรมมีสมาคมมีเพจหรือมีเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยเยอะมาก เยอะมากนะครับให้เราไปเข้ากลุ่มกับพี่ๆเขาแล้วก็คอยศึกษาคอยเรียนรู้ว่าพี่ๆเขามีประสบการณ์ใดๆมาแบ่งปันอย่างเพจของผมก็คืออย่างกลุ่มของผมคือจปเทคนิคแชร์ประสบการณ์ผมก็จะนำประสบการณ์ที่ผมมีอยู่เนี่ยมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับทราบรับฟังแล้วก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่ง นะครับแต่จะบอกว่าสิ่งไหนที่ผมคิดว่าผมแชร์ไปแล้วมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนี่ยผมก็จะนำมาแชร์ สรุปนะครับจปจบใหม่เนี่ยจะมาเริ่มงานก่อสร้างเริ่มยังไงดีข้อแรกก็คือถ้าเรามีจปคนเก่าอยู่แล้วมีหน่วยงานความปลอดภัยมี แผนกความปลอดภัยที่เขามีระบบเดิมที่เขามีอยู่แล้วเราไปศึกษาเรียนรู้ต่อจากเขาได้เลยนะครับพี่ๆเขายินดีสอนงานเนาะ ข้อ2ก็คือถ้าเราเข้าไปแล้วไม่มีระบบอะไรเลยไม่มีใครสอนงานนะเป็นจปคนเดียวในโรงงานไปเริ่มงานใหม่เลยอันนี้เอากฎหมายมาศึกษานะครับเอามาดูว่าสถานประกอบการของเราทำอะไรและมีกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องแล้วจะเอากฎหมายนั้นมาทำแผนในการลงมือปฏิบัติได้อย่างไร สุดท้ายเข้าร่วมกลุ่มเข้าร่วมกลุ่มเข้าร่วมเครือข่ายความปลอดภัยซึ่งมีเยอะมากตอนนี้นะครับ เข้าไปศึกษาเรียนรู้เข้าไปอบรมเข้าไปสัมมนากับพี่ๆหรือกับชมรมที่เขาจัดอบรมสัมมนาเพิ่มเติมความรู้ของตนเองอยู่เรื่อยๆพัฒนาไปได้เรื่อยๆแล้วเราจะเป็นจปวิชาชีพหรือจประดับใดก็แล้วแต่ที่ทำงานในสายก่อสร้างได้อย่างเป็นมืออาชีพได้อย่างราบรื่น